มาแสดงความยินดีกับพ่อเบ้นกันหน่อยดีกว่านะฮะ หลังจากที่ไปงานประกาศรางวัล
ค่ะ
TikTok Award Thailand สองพันยี่สิบสี่ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้บรรยากาศการประกาศรางวัลเนี่ย โอ้โห ก็สร้างความฮือฮาเลยนะฮะ เพราะว่าพ่อเบ้นเดินมาพร้อมกับเจ้าหมูเด้งแต่ไม่ใช่ตัวจริงนะ
ค่ะ
เป็น mock up ของเจ้าหมูเด้งนะฮะในการขึ้นไปรับรางวัลเวที และสิ่งที่ฮือฮามากกว่านั้นคือน้องหมูเด้งออกมาพูดถึงความรู้สึกด้วยครับ
ตื่นเต้นนะปกติอยู่แต่ในบ่อฮิปโปนะครับ วันนี้อยู่สูงขึ้นมาหน่อยก็ ขอบคุณ TikTok นะครับที่เลือกให้มาเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงนะครับแล้วก็ขอบคุณคะแนนโหวตด้วยนะครับที่โหวตให้ได้รางวัลนี้นะครับเดี๋ยว ให้น้องหมูเด้งขอบคุณต่อเลยแล้วกันครับ
ขอบคุณพี่ๆที่มา ขอบคุณพี่ๆที่มา ที่ได้รางวัล Video of the Year จาก TikTok Award Thailand นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ต้องบอกว่านาทีนี้
โอ้ยเรียกเสียงฮือฮามาก
นั่นนะสิไม่มีใครเกินเลยนะกับสำหรับหมูเด้งนี่แหละคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าณตอนนี้เป็นซุปตาตัวจริงที่ว่าเมื่อวานนี้ไปร่วมงานกันเนี่ยก็กรี๊ดเสียงดังกันสนั่นกันเลยคุณผู้ชมครับหลังจากพ่อเบ้นนะฮะที่เป็นพี่เลี้ยงของเจ้าหมูเด้งนี่แหละขึ้นเวทีเพื่อไปกล่าวขอบคุณแล้วก็ยังมีคลิปหมูเด้งออกมาแบบนี้เป็นการเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนในงานด้วยนะฮะ
น่ารักอ่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ครับพ่อเบ้นก็มีการเปิดตัวไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่าพ่อเบ้นมาพร้อมกับอุ้มตุ๊กตาหมูเด้งลงมาจากบันไดเลื่อนเลยอ่ะเดี๋ยวขอภาพเปิดตัวสักนิดนึงนะฮะก็เป็นการเดินลงมาพร้อมกับการถือเป็นเหมือนตุ๊กตา mock up ของเจ้าหมูเด้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย
อ่า
นี่ก็สร้างสร้างเสียงกรี๊ดกันไปแล้วรอบหนึ่งและเดินเข้ามาพร้อมกับน้องนปโปะ
นี่
น้องหมาคอกี้ตัวกลมน่ารักนะฮะก็มีการทักทายถ่ายรูปกันอย่างน่ารักกันเลยคุณผู้ชมครับนี่เป็นจังหวะนี้นี่น้องน้องคอกี้นี่ก็งงเหมือนกันนะ
ค่ะ <laughs> นบโปะหม่ำๆใช่ไหมลูก
ใช่นปโปะหม่ำๆก็งงเหมือนกันเอ๊ะหมูเด้งตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
งงเลย <laughs>
เออเหมือนจังเลยนะฮะต้องบอกว่าเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ครับหลายคนกังวลว่าพ่อเบ้นเนี่ยจะไปร่วมงานนี้ได้หรือไม่เพราะตอนแรกพ่อเบ้นเนี่ยมีการปฏิเสธไปนะฮะว่าจะไปร่วมงานไม่ได้เพราะติดภารกิจสำคัญเลย
คือ
ล้างบ่อฮิปโป
ก็คือบอกหมูเด้งกับแม่โจน่า
ถูกต้องแต่ตอนนี้กลายเป็นภาพภาพนี้นะฮะดูแล้วคนที่ล้างบ่อคุ้นๆไหมผอ
อ๋อ
ผอ.สวนสัตว์ครับเพราะว่านี่มีการออกมาบอกเลยบอกว่ามติของที่ประชุมออกมาบอกแล้วนะฮะว่าให้ท่านผอ.เนี่ยมาล้างบ่อแทนเพื่อให้พ่อเบ้นเนี่ยแหละไปรับรางวัล
ค่ะ ไปรับรางวัล โอ้ เอ็นด
ก็เป็นู นี่ดีก็เป็นคลิปคลิปนี้หลายคนก็เข้ามาแซวกันเยอะใหญ่เลยคุณผู้ชมครับกับผอ.สวนสัตว์นะฮะที่กำลังล้างบ่อหมูเด้งนี้ทำเอาหลายคนบอกว่าวีรกรรมเนี่ยอยู่ไม่นานแต่ตำนานผอ.ล้างบ่อหมูเด้งเนี่ยจะอยู่ตลอดไป
<chuckles> ค่ะ
นี่บางคนบอกว่าองค์กรนี้น่ารักนะเป็นสวนสัตว์ที่มีความสุขจริงๆผอ.นี่สุดยอดมากๆเลยนะฮะทำได้ทุกอย่างจริงๆ
เออ เออจริง ค่ะ
ในขณะที่ผอ.ครับก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าผอ.เป็นตัวแทนก็ได้นะไปรับรางวัลแต่ผอ.ก็สปิริตเต็มเปี่ยมเลยครับให้พี่เบนซ์เนี่ยที่เป็นพี่เลี้ยงของเจ้าหมูเด้งไปรับรางวัลแทนในขณะที่บางคนก็บอกว่าเด้งงอนแล้วนะทำไมพ่อไม่เอาหนูไปด้วย
อืม
แล้วก็บอกว่าไม่คาดคิดเหมือนกันว่าผอ.เนี่ยมาจะล้างบ่อจริงๆนะฮะต้องบอกแล้วว่าผอ.สวนสัตว์เนี่ยคุณผู้ชมครับลงไปล้างบ่อแบบนี้ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละที่จะเห็นว่าในช่วงเช้าตอนแรกเป็นพี่เบนซ์ก่อนพี่เบนซ์ล้างบ่อในช่วงเช้าเพราะว่าไปรับรางวัลในช่วงเย็นก็มาทำภารกิจในช่วงเช้าก่อนก่อนที่จะมีการส่งต่อให้กับผอ.
ค่ะ อืม ไหน ๆส่งต่อตำแหน่งส่งตำแหน่งสิ
นี่ เออนี่ส่งอุปกรณ์
ด้วยสายยาง <chuckles>
ถูกต้องแล้วอ่ะผอ.ทำแทนต่อไปก่อนเลยนะฮะผอ.
ค่ะ
ก็ล้างอย่างขมักเขม้นเลยกันเลยคุณผู้ชมทีนี้ผอ.เนี่ยบอกว่าพ่อเบนซ์เนี่ยมาขออนุญาตครับว่าจะไปรับรางวัลที่ TikTok Award นะฮะมีการทำหนังสือมาตอนหกโมงเย็นซึ่งตอนช่วงเช้าก็มาทำงานตามปกติเลยคุณผู้ชมครับส่วนตัวก็คือผอ.จริงๆแล้วเนี่ยคือลงไปในบ่อได้ทุกบ่อเลยนะฮะทั้งการล้างบ่อการให้อาหารการดูแลตรวจสอบสุขภาพสัตว์ในเบื้องต้นทำแบบนี้กับสัตว์ทุกชนิดอยู่แล้วแต่ที่เขียนลงไปในเพจเนี่ยก็เหมือนเป็นการแซวกันขำๆสนุกสนุกแค่นั้นเองนะฮะเพราะว่าหลายๆคนก็คงทราบกันดีอยู่แล้วและที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมครับก็ถือว่าการที่พี่เบนซ์มารับรางวัลไปประกวดอะไรแบบนี้เนี่ยก็ถือเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับองค์กรด้วย
อืม
ทีนี้หลายคนสงสัยฮะว่าผอ.ลงไปล้างบ่อเองแบบนี้เนี่ยแล้วหมูเด้งล่ะจะวิ่งมาเล่นเหมือนกับพี่เลี้ยงเหมือนเจ้าเหมือนกับพ่อเบนซ์หรือเปล่า
ค่ะ แล้วเขาจะแบบมาสวบขาสวบเข่าไห่ม
ใช แต่ผอ.ออกมาบอกนะฮะบอกว่าหมูเด้งไม่ค่อยคุ้นกลิ่น
เป็นยังไงคะ อ๋อ
มีการวิ่งไปองค์ไปแอบอะไรแบบนี้บ้างนะฮะแต่ว่าผอ.ก็บอกว่าอ่ะหมูเด้งไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวพ่อเบนซ์ก็กลับมาแล้วเออก็เป็นืภาพความน่ารักนะฮะของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวในช่วงวันหยุดแบบนี้เชื่อว่าหลายคนยังคงอยากไปดูความน่ารักของเจ้าหมูเด้งแน่นอนนะฮะ
ค่ะ อ ม ใช่ค่ะนะดังดังไปทั่วโลกเลยนะสำหรับกระแสหมูเด้งนะคะ
จริง
ยังไงต้องขอชื่นชมพ่อเบนซ์นะพี่เลี้ยงของหมูเด้งขาหมูแอนด์เดอะแก๊งจริงกว่าจะมีวันนี้ได้
ถูกต้องฮะ
ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะแบบทำแล้วดังนะ
ไม่ใช่แป๊บๆไง
คือเขาก็ทำมาตั้งแต่คอนเทนต์ตอนเลี้ยงหมูตุ๋นแล้วอ่ะคุณผู้ชมคะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจค่ะส่งกำลังใจให้กับคุณผู้ชมในช่วงนี้
ใช่
มีฝันมีเป้าหมายอยากทำอะไรทำต่อมุ่งมั่นต่อไป
ครับ
สักวันก็จะเป็นวันของเราเหมือนกับขาหมูแอนด์เดอะแก๊ง
ถูกต้องแล้วนะฮะ
ของพ่อเบนและน้องหมูเด้งนั่นเองนะคะ
แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News